นี่คือเหรียญชาวเขาของรัชกาลที่ 9 นะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆนะครับและเป็นเหรียญที่ระลึกที่มีเสน่ห์ในการสะสม หลายแบบหลายทางมากนะครับ เหรียญชาวเขานี่นะครับผลิตขึ้นนะครับสร้างขึ้นเพื่อใช้แทนบัตรประจำตัวประชาชนให้กับชาวเขาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะมีการตอกตัวเลข แล้วก็ตอกจังหวัด จังหวัดเนี่ยเขาจะเป็นตัว เนี่ยนะครับภาษาไทยตัวย่อไว้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวเลขรันลำดับ การผลิตไว้นะครับเพื่อนๆรันลำดับไว้ นี่นะครับอย่างตกนี่คือจังหวัดตากนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญชาวเขาพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีการเล่นหาตั้งแต่1ตัวจังหวัดแบบไหนที่มีการผลิตน้อยนะครับผมแล้วก็ตัวเลขที่เป็น เลขสวยเนี่ยอย่างเนี้ยคือเลขสวยนะครับเพื่อนๆเลขสวยคือเนี่ยเห็นไหมครับเป็นคู่เบิ้ลท้ายนะครับผม เนี่ยคู่เบิ้ลนะครับ2525นะครับซึ่งพบเจอได้น้อยมากนะครับผมก็จะมีทั้งเลขเรียงเลขตองต่างๆมากมายนะครับแต่ผมจะกล่าวถึงประวัติของเหรียญรุ่นนี้ในการสร้างคือเป็นอะไรที่แบบ มีเสน่ห์มากๆนะครับผมแล้วก็ คือเป็นรุ่นที่น่าสะสมเลยนะครับ อย่างเหรียญรุ่นนี้เขาก็จะแจกให้กับชาวเขาพระราชทานให้ชาวเขานะครับผมไว้ติดตัวเปรียบเสมือนบัตรประชาชน1ใบนะครับผมเพื่อนๆในยุคสมัยนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างผลิตในปี 2506 นะครับผม2506 อายุก็ประมาณ 2506 ปีนี้668 เนาะ ก็ 62 ปีนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ผ่านกาลเวลามา 62 ปีนะครับบางเหรียญเนี่ยมีการห้อยจนสึก นะครับจนสึกเลยนะครับแต่ตัวเลขไม่สึกนะครับเพื่อนๆเพราะตัวเลขด้านหลังเนี่ยจะเป็นการตอกที่ค่อนข้าง คมชัดแล้วลึกมากพอสมควรนะครับต่อให้ห้อยแค่ไหนตัวเลขไม่มีหายครับ ผมบอกได้เลยยังไงก็ต้องเหลือเงาให้เห็นนะสำหรับรุ่นนี้ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่9นะครับเห็นไหมครับสายพระเนตรต้องคมลึกแบบนี้นะครับพื้นเหรียญจะมีความหยาบ แต่มีความตึง มีมิติสวยงามคมชัดตัวตัดด้านข้าง นี่ครับเพื่อนๆ ตัวตัดด้านข้างเขาเห็นไหมครับจะมีเส้นบังคับพิมพ์อยู่เห็นไหมครับจะเป็นแบบ เป็นแบบตัดฉีกนะครับผมตัดลงไปแล้วฉีกครึ่งใบนะครับ เหรียญรุ่นนี้จึงได้รับความนิยมในกลุ่มนักสะสมมากๆนะครับด้วย เป็นเหรียญที่ในหลวงท่านสร้างขึ้นเพื่อพระราชทาน นะครับให้กับ พี่น้องชาวเขานะครับผม นี่นะครับ นี่คือเหรียญแห่งประวัติศาสตร์จริงๆนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญเก่าเล่าอดีตได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาเราจะต้องนึกถึงเลยนะครับอันดับแรกนะครับผม ใช่ไหมครับ นี่คือเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ ทรงคุณค่ามากๆนะครับ นี่คือสุดยอดเลยเหรียญรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม นะครับเหรียญชาวเขารัชกาลที่9ครับ